ไอ้เสียงดุเจ้าฮู้บ่ข้อยเก็บเงินได้นี่
ก็ดีตัวได้เงินนั่นผู้ใดเขาก็อยากได้ทั้งนั้นละเออว่าแต่เก็บได้อยู่ไสล่ะ
อยู่ศาลพระภูมิหน้าบ้านเฮานี่
ห่วยแม่นผู้ใดน้อไปเฮ็ดเงินตกไว้บาทนี่
เจ้าบ่ต้องมาเว้าเจ้าลักเงินข้อยไปเสื่องไว้แม่นบ่
<laughs> อย่า โอ้ยบ้าติหาเว้าหาว่าอะไรมันสิมีคนไปเฮ็ดเฮียนั่นล่ะข่อยว่านะ
บ่แม่นคนเฮ็ดเฮียดอกมันอยู่ใต้กระถางธูป
ว้าย
กะสำโพเงินข้อยขายเครื่องนี่เฮียตลอด
บ่แม่นข่อยเด้อ
บ่แม่นเจ้าสิแม่นไผ
โอ้ยเฮาทำความดีเอาของกินไปถวายเพิ่นตลอดเพิ่นก็เมตตาให้เงินเฮาสั่นตัว
เจ้าบ่ต้องมาตัวข้อยดอกกล้วยท่านี่ก่อนนั่นก็คือกันเจ้าห้ามข้อยบ่ให้ไปใกล้บ่ให้ข้อยตัดข้อยไปเบิ่งเมื่อวานนี่มีเงินอยู่กลางก่อนน่ะ สองพัน พุ่น
ว้าย คือเห็นวะ เจ้าคือตาดีแต่เท้า
เจ้าสิแก้ตัวว่าจังไดอีกบัดนี้
โอ้ยมันบ่แม่นข่อยบ่ได้ลักไงมันเป็นน้ำผลบุญตัวเฒ่า
บุญยังเอา
ก็เฮาบ่
อ้าวพ่อใหญ่ใส่ว่าไปอยู่นำเมียใหม่เจ้ากลับมาเฮ็ดหยัง
โอ้ยเฒ่าให้ข่อยอยู่นำแหน่เขารับข่อยบ่ได้
พี่น้องเขาตีรับเจ้าบ่ได้
บ่ผัวเขา
นี่เธอ
ว่า
เธอว่ายน้ำเป็นปะ
ไม่เป็น ไม่มีใครสอนจะเป็นได้ไง
แล้วเธอไม่อายหมาเลยไง หมามันเกิดมามันก็ไม่มีใครสอนมันนะ มันยังว่ายน้ำเป็นเลย
แล้วเธอล่ะว่ายน้ำเป็นเปล่า
เป็นสิทำไมจะไม่เป็น
งั้นเธอก็ไม่ต่างอะไรกับหมาหรอก
สิริต้องทำบุญด้วยอะไรอ่ะถึงจะได้เจอเนื้อคู่ที่มันแบบถูกที่ถูกเวลากับเขาสักทีอ่ะ
เห็นทีต้องทำบุญด้วยแผนที่ กับนาฬิกา จะได้เจอคนถูกที่ถูกเวลาค่ะ
ฮัลโหลได้ยินอยู่บ่เท้าเป็นจังไหนอยู่บ้านอ่ะฝนตกอยู่บ่
ตกเบิดมือเบิดคืนเลยจังแม่นคักฝนนี่ก็ได้เป็นจังไดล่ะเจ้านั่นอยู่กรุงเทพน่ะใกล้สิแล้วเวียกแล้วงานแล้วบ่
เออบ่โดนดอกเป็นจังไหนล่ะลูกชายข่อยคือได้โทรมาสอแม่ฮะ
โอ้ยเพิ่นหยอกกันอ้ายกับน้องหยอกกันไปหยอกกันมาพัดตีกันที่หลีบาดนี่
เออเป็นหยังคือตีกันล่ะเป็นจังไหนล่ะ
ลูกเจ้าหันมาเตะลูกข่อยก่อนลูกเฮาก็เลยเข้าไปแยกสันดีเดี๋ยวนี้
บ่
เพราะแต่ห้ามเท่านั้นละลูกเจ้ามันบ่ยอมไอ้เจ้านั่นก็ได้ก็เลยได้แล่นใส่ลูกข่อยย่องกันละบาดในสองเท้าเพิ่น
สันดอกตี
บ่มีไผยอมไผละ
ป้าดคือโพดแท้
ก็จังว่าลูกเฮาเพิ่นเข้าไปแยกออกดึงลูกเจ้าแน่ดึงลูกข่อยแน่ แต่ว่าลูกเจ้าหั่นมันก็ฟังลูกเฮาอยู่
เออ
ลูกข่อยนี่ตีลูลูใส่เขาน่ะอิจฉาว่าเขาฮักน้องก็เพิ่นซะแล้วบักน้อยๆน่ะมันใจขนาดใด
จะเป็นวุ่นวายคักข่อยบ่อยู่นี่คือสิตี